พาพัฒนันมาเล่น เปิดหูเปิดตานะคะ
หยอดไหมหยอดเปล่าหยอดเปล่าหยอดไหมหยอดไหม อ่ะพอหยอดเราเล่นนะเล่นนะ โอเค
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยนี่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  อ้วนมานี่ ยิงเลยเร็ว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 
อะไรวะ
อ่ะยิงเลยไม่ต้องลงแล้ว
ไม่ต้องห่วง
ฮะนี่มาแล้วพัดนี่ นี่ พัดยิงยิงยิงมายิง
เอาวิ่งยิงนะ โอ้ ไม่เล่นอีกเดี๋ยวเหรียญ
ไปไหนไปไหนอ่ะตามสบาย หนูจะเล่นอันไหน อันไหน ไปเล่นกับพ่อไป ไปเล่นกับพ่อเร็ว นู่นไปเอาเล่นกับพ่อไปเอาเหรียญกับพ่อมาเร็วๆ นู่นไปเอาเหรียญกับพ่อมาไปไอ้เล่นเหรียญกับพ่อนะ
ยิงใหญ่เลยยิงใหญ่เลย
ไปไหนต่อ เอาอะไรตรงเนี้ย ไปขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวหยอดให้ เอามาหยอดคันนี้
ขึ้นมาขึ้นขึ้น
นี่นี่นี่มาตีนี่ลูกนี่นี่นี่
ขึ้นขึ้น
เนี่ยไปตีนี่กับย่าไปเนี่ย
นี่นี่มาตีนี่กับย่านี่นี่มาเร็วเร็วแต่อันนี้แตะยอด ตีตีตีมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
โอ๊ย ไปแล้วไปแล้วตามลูกไป ตามลูกไป เออเออเอาตีลงตีลงเออ ตีลงลูกตีลงตีลง เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปตีของพี่เขาสิ เล่นของตัวเองสิ เอออย่าไปเล่นของพี่เขา แต่มันจะไปเล่นของพี่เขาน่ะ ระวังลูกตัวไปกดของเขาอ่ะ
จบจบ
โอเค ไปไหน มาขึ้นฝั่งนี้ลูก ไปขึ้นไปมาขึ้นฝั่งนี้มาขึ้นฝั่งนี้ มาขึ้นฝั่งนี้ไปขึ้นฝั่งนี้ ขึ้นไป ไปเลย
เดี๋ยวนะ
พังหรือเปล่าคันเนี้ย
ทางทาง ทางที่มัน เจอไหม โอเค ครับ
เอาขึ้นไปขึ้นไป เปิดประตูสิลูกมานี่มาเปิดให้
อร่อยด้วย
เออ
กินไหม
ไม่เอาพูดถึงกันแต่ว่า
แล้ว
ไม่ต้องซื้อไป
ลูกกินอะไรอ่ะ
เย็นไม่ต้อง
เอายกมือยกขึ้น
คุณไปกินอะไร
หกสิบเองซื้อใส่